เปิดคลิป ภาพสโลโมชันของรถถัง M60A3 Patton วิ่งผ่านสนามฝึกฝุ่นตลบควันพวยพุ่งเสียงเครื่องยนต์คำราม ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวกระโดดรถถังใหม่ๆ ถูกพัฒนาให้เร็วแรงและฉลาดขึ้นทุกวันแต่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงนี้ ยังมีรถถังหนึ่งคันที่ไม่ยอมล้มหายตายจาก มันคือรถถังที่เกิดจากยุคสงครามเย็น ผ่านสนามรบจริงมานับไม่ถ้วนและยังคงประจำการในกองทัพหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยของเรารถถังคันนี้คือ M60A3 Patton อสูรรถถังแห่งยุคเหล็กที่ยังไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อกาลเวลา แม้จะถูกออกแบบมาตั้งแต่กว่า 60 ปีก่อน แต่ M60A3 ไม่ใช่แค่ซากประวัติศาสตร์มันคือหลักฐานของวิศวกรรมยุคเก่า ที่ให้ความสำคัญกับความทนทานความเรียบง่าย และพลังทำลายล้าง และในปี 2026 รถถังคันนี้ยังคงมีบทบาทในกองทัพบกไทย แล้วอะไรคือเหตุผลที่ทำให้มันยังคงอยู่รอดในสนามรบยุคแห่งโดรนและขีปนาวุธ เริ่มจากสิ่งที่ทำให้ M60A3 แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้รุ่น A3 ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ในช่วงปี 1980 โดยติดตั้งระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย กล้องตรวจจับความร้อน และเกราะที่พัฒนาขึ้นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้รถถังยุคสงครามเย็นกลายเป็นเครื่องจักรที่ยังต่อสู้ได้ในศตวรรษที่ 21 หัวใจของ M60A3 คือปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร แบบมีเกลียวในกระบอกเป็นปืนแบบเดียวกับที่ใช้ในลีโอพาร์ด 1 และ M1 อาบแรมรุ่นแรกด้วยพลังทำลายที่แม่นยำ M60A3 สามารถยิงเป้าหมายได้จากระยะไกลอย่างแม่นยำ โดยเฉพาะเมื่อจับคู่กับกล้องเลเซอร์วัดระยะ และคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุน แม้แต่ในสนามรบปัจจุบันก็ยังน่าเกรงขาม แม้เกราะของมันจะไม่ทันสมัยเท่ารถถังรุ่นใหม่ๆที่ใช้เกราะคอมโพสิตหรือเกราะระเบิดตอบโต้ เอราแต่ M60A3 ก็ได้มีการปรับปรุงหอลายจุดในกองทัพไทย เช่นการเสริมเกราะหน้าใหม่และการติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยขึ้น ทำให้มันยังสามารถรับมือกับภัยคุกคามระดับเบาถึงกลางได้ดี ด้านพละกำลัง M60A3 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล Continental AVDS 1790-2V12 แบบเทอร์โบคู่ให้กำลัง 750 แรงม้าแม้จะไม่แรงเท่ารถถังสมัยใหม่แต่มันสามารถวิ่งได้ถึง 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและสามารถลุยได้ทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาพื้นดินโคลนหรือพื้นที่สูง สิ่งที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของประเทศไทยอย่างยิ่ง ภายในรถถังมีลูกเรือ 4 คน ผู้บังคับการพลยิงพลบรรจุกระสุนและพลขับแม้รถถังยุคใหม่อย่าง VT4 จะใช้ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ แต่การมีพลบรรจุจริงช่วยให้สามารถปรับเปลี่ยนกระสุนได้ตามสถานการณ์ เพิ่มความยืดหยุ่นในการรบจริง ซึ่งสอดคล้องกับการฝึกของทหารไทยที่เน้นความคล่องตัวของกำลังพล ประเทศไทยเริ่มใช้ M60A3 ในช่วงปี 1990 โดยรับมาจากกองทัพสหรัฐอเมริกาเป็นรถถังมือสองที่ถือว่าใหม่มากในเวลานั้น และเป็นการอัปเกรดขนาดใหญ่จาก M41 Walker Bulldog ที่ประจำการอยู่ก่อนหน้า M60A3 กลายเป็นกำลังรบหลักของกองพันรถถังในหลายกองพล และถูกนำมาใช้ในการฝึกการลาดตระเวนและป้องกันชายแดนมานับทศวรรษ แม้ในปี 2026 เราจะมีรถถังสมัยใหม่อย่าง VT4 และ O-Plot T เข้ามาเสริมทัพแต่ M60A3 ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญทั้งในหน้าที่สนับสนุนหน่วยสำรองและการฝึกอบรมมันเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าใช้งบประมาณน้อยแต่ยังคงให้ผลลัพธ์ที่น่าประทับใจในหลายๆภารกิจ ทั่วโลกยังมีหลายประเทศที่ใช้ M60A3 เช่นอียิปต์ไต้หวันตุรกีและประเทศในอเมริกาใต้หลายแห่งนำรถถังรุ่นนี้ไปปรับปรุง เช่นติดเกราะระเบิดเพิ่มระบบควบคุมการยิงใหม่หรือติดตั้งระบบอาวุธควบคุมระยะไกล ทำให้ M60A3 ยังคงใช้งานได้ในสนามรบปัจจุบัน และอะไหล่ยังหาง่าย จุดแข็งอีกอย่างที่ทำให้กองทัพไทยยังคงใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่แน่นอนว่า M60A3 ก็มีข้อจำกัดเช่นมันไม่สามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะพลังสูงจากรถถังรุ่นใหม่ หรือระบบโจมตีจากโดรนที่โจมตีจากด้านบนซึ่งเป็นจุดอ่อนของรถถังยุคเก่า และด้วยรูปร่างที่ค่อนข้างสูงทำให้มองเห็นได้ง่ายในสนามรบ แต่ถึงอย่างนั้นรถถังคันนี้ไม่เคยถูกออกแบบมาเพื่อชนกับของใหม่ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อยืนหยัดเพื่อคุ้มกันเพื่อสนับสนุนทหารราบและในบทบาทนี้ มันยังทำได้ดีอย่างเหลือเชื่อโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลหรือภูมิประเทศที่รถถังรุ่นใหม่อาจลำบากในการปฏิบัติการ มากกว่านั้น M60A3 ยังเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ทหารของไทย ลูกทหารนับพันคนได้ฝึกฝนผ่านรถถังคันนี้ ได้เรียนรู้ได้เข้าใจศาสตร์แห่งเกราะเหล็ก มันคือห้องเรียนเคลื่อนที่ของพลขับและพลยิงรุ่นแล้วรุ่นเล่า วันนี้แม้ M60A3 อาจไม่ได้อยู่แนวหน้าในสงครามยุคใหม่ แต่มันจะยังอยู่ในค่ายทหารของเรา ในสนามฝึก และในความทรงจำของทุกคนที่เคยสัมผัสกับมัน รถถังที่สู้ยิบตาเพื่อศักดิ์ศรีและหน้าที่ ดังนั้นครั้งหน้าหากคุณเห็นรถถังขนาดมหึมาคันนี้วิ่งผ่านลำกล้องปืนใหญ่หมุนตามเป้าจำไว้เลยครับว่าสิ่งที่คุณเห็นไม่ใช่แค่รถถังเก่า แต่มันคือตำนานที่ยังมีลมหายใจ นี่แหละครับ M60A3 Patton ปี 2026 ไม่ใช่แค่รถถัง แต่มันคือ นักรบที่ยังไม่ยอมแพ้ จบคลิป เพลงประกอบค่อยๆดังขึ้นภาพตัดสลับ M60A3 ยิงปืนใหญ่ฝึกกลางป่า และทหารไทยกำลังดูแลซ่อมบำรุงรถถัง ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง Battle Beasts Thailand ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับพลังของเหล่าสัตว์รบเหล็กที่ไม่เคยหยุดคำราม